สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ที ยี่สิบห้า นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สองพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ของแถมนะครับที่มีให้ไปก็จะมีท่อใส่สาย พี อี นะครับ แล้วก็ยางหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ ของแถมที่ให้ไปนะครับ พร้อมตัวปืนนี่ครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ งานไม้ประดู่ทรงกำคอนะครับจะให้ดูมิติของปืนนะครับ ให้ดูความหนานะครับ พอดีนะครับ นี่ครับ ระบบไก Easy Lock นะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock นะครับ ปีกก็จะเป็นปีกค้างคาวสแตนเลสแบบนี้นะครับ ติดใต้รางแบบนี้นะครับ ตัวรางนะครับ ตัวรางเป็นรางรุ่นใหม่นะครับครับ เป็นรางตัวทีนะครับ รางทรงตัวทีนะครับ ร่องลึกนะครับ ร่องลึกหนานะครับ แข็งแรงนะครับ มีปีกนะครับ ปีกตัวนี้นะครับ ช่วยรับแรงดึงของยางนะครับ ไม่ให้บิดซ้ายขวานะครับ เวลาเราขึ้นยางนะครับ ใส่ยางได้หลายเส้นนะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวนี้ตัวกล่องตัวนี้ก็จะหนาห้ามิลนะครับ หนานะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ ยิ่งมาจับคู่กับรางไม้ประดู่เอ้ยท้ายไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ก็ทนครับ ท้ายไม้ประดู่ก็ทนครับ นี่ครับ ถ่ายกลางแจ้งนะครับ กลางแดดแสงอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ในมุมที่มันมืดๆมันก็จะมองไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบิดขึ้นมาให้ดูนะครับ ไม้สวยทุกตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม้สวยๆนะครับ ไม้ประดู่ นี่ครับ มีบางตัวก็ติดกับพีนะครับ นี่ครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ติดต่อเข้ามาตามนี้นะครับ มาดูเรื่องระบบไกนะครับ ระบบไก Easy Lock นะครับ ตัวนี้ Easy Lock ยังไงนะครับ Easy Lock ก็คือมันล็อกง่ายนะครับ ล็อกง่ายสบายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ เพียงแค่เราเอาลูกดอกดันเข้าไปให้ชนนะครับ ดันชนแล้วก็กดล็อกตรงนี้นะครับ นะครับ หรือว่าจะดันเข้าเลยก็ได้นะครับ ดันอยากจับลูกดอกดันเข้าไปเลยมันก็ได้เหมือนกันนะครับ เซฟก็เบานะครับ นี่ครับ ไม่ลั่นแน่นอนนะครับ ปลด safe นะครับ ระบบ safe มีสปริงภายในนะครับ มีระบบของเรานะครับ มีสปริง ภายในนะครับทำให้ safe มันไม่หลุดเองนะครับ ไม่เคลื่อนเองแล้วก็เบาครับ safe ไม่แข็งมือนะครับปลด safe ง่ายล็อกง่ายนะครับ ปลด safe ง่ายเข้า safe ก็ง่ายปลด safe ก็ง่ายนะครับ ล็อกก็ง่ายนะครับ ระบบล็อกครับกดตรงนี้นะครับ ดันลูกดอกเข้าไปชนแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ทำไมผมถึงออกแบบมาให้มันเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือบางทีนะครับรางเรามันร่องลึกนะครับร่องลึกแล้วเวลาเราจับลูกดอกเนี่ย มันจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับเวลาจะจับลูกดอกแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะแข็งนะครับ มันจะเอ่อใส่ใส่ลูกยากครับ เราก็เลยออกแบบตัวนี้มานะครับ เพื่อให้ดันชนแล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เวลาเราล็อกแล้วนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับ มันจะลาดไปเลยนะครับ กับไกนะครับ มันจะไม่มี ส่วนที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ มันจะเรียบไปเลยนะครับนี่ครับ แน่นอนครับเราต้องล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ เวลาไปไหนมาไหน เราใส่ลูกดอกเราต้องล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ แบบนี้ลักษณะนี้นะครับ มันก็จะไม่ไปเกี่ยวไปพันไปเกี่ยวกับเสื้อกับเสื้อผ้าเรานะครับ เนี่ยครับ กับกิ่งมงกิ่งไม้นะครับ เวลาเราเดินมันก็จะไม่ไม่ไปเกี่ยวนะครับ เพราะว่ามันเรียบนะครับเนี่ยครับ ในลักษณะที่ยังไม่ล็อกมันก็จะตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ล็อกได้ครับ ล็อกยังยังไม่ใส่ลูกดอกก็ล็อกเล่นได้นะครับนี่ครับ ล็อกเล่นยิงเล่นได้นะครับ นี่ครับ ไม่ใส่ลูกดอกก็ล็อกได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับไก Easy Lock ของช่างคิวนะครับ เป็นระบบที่ออกแบบมานะครับ ไกนะครับก็มีจำหน่ายนะครับ ท่านที่ต้องการนำไปทำปืนเองนะครับ ก็เราก็มีไกจำหน่ายให้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปไล่ดูคลิปนะครับ ในช่อง YouTube ของช่างคิวนะครับ จะมีรีวิวไกไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำรีวิวไกลงไว้ให้ดูกันอีกนะครับ โอเคนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ